สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับหลวงพ่อ70หลวงพ่อ70ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราฝันว่าเราเนี่ยได้ไป เผาศพเพื่อน แล้วเราก็ตกใจเนาะ ตกใจว่า ศพเนี่ยที่ได้เผาเนี่ยคือเป็นเพื่อนตัวเอง อายุของ เพื่อนรุ่นพี่ของเพื่อนน่ะ73 ปี เราเป็นพระ เด้เราก็เลยตีตัวเองเป็น8เราก็เลยตีเป็น873นั่นแหละครับ แต่เลขมันออก876เนาะกลับกัน แต่ถ้าตัดเลนครับก็ถือว่า87ก็ เป็นเลขบนอยู่ ก็เสียดายเนาะไม่ได้3ตัวตรงครับได้แค่2ตัวบน มื้อนี้ หลวงพ่อแล้วก็ฝันเป็นที่เรียบร้อยครับ อยากเอาตัวเลขให้ทุกคนได้พิจารณาเป็นแนวทาง 16 เมษายน 68 มื้อนี้เราฝัน เกี่ยวกับว่าเราเนี่ยได้ไปทำกิจนิมนต์เกี่ยวกับว่าเขาให้เราไปย้ายพระย้ายตู้พระออกจาก บ้าน ถามว่าทำไมถึงต้องไปย้ายตู้พระตู้เพอออกจากบ้าน คือเขาบอกว่าบ้านหลังนั้นคือมันมีคนตาย ก็เลยบ่มีใครสามารถอยู่ได้ แล้วก็ไม่มีใครสามารถไปย้ายข้าวของออกจากบ้านร้างแห่งนั้นได้ เขาก็เลยนิมนต์ปู่ ไอ้หลวงพ่อ70เนี่ยไปย้ายพระเพื่อย้ายของให้ อันนี้คือความฝันนะ ตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ว่าเม็ดเดียวหางเดียวเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามันเป็นเลขที่บาท แล้วก็บอกว่าเราได้รับกิจนิมนต์เนี่ยให้ไปย้ายของให้เนี่ย เราก็เลยบอกว่า บ่ได้ดอกโยมอาตมาเป็นพระ อาตมากับพ่อเฒ่าแล้วอาตมาไปย้ายตู้ย้ายของซอยเขาบ่ได้ดอก เขาก็เลยบอกว่ามันบ่แม่นจังซั่น คือหมายถึงว่าให้หลวงพ่อเนี่ยไปสวดมนต์ไปอีหยังบอกกล่าวให้แน่ๆว่าสิย้ายของอ๋อ เราก็เลยไปกับ ญาติโยมเพื่อที่จะไปทำพิธีให้เขาสินะบัดพอไปฮอดแล้ว หลวงพ่อ70เนี่ยแทบจะตกใจ มันเป็นบ้านเรือนไทยบ้านไม้ ใหญ่มาก มันบ่แม่น2ชั้น3ชั้นเด้มันเป็นแค่ชั้นเดียวแต่ว่าข้างล่างเนี่ยคือมันจะเป็นพื้นโล่ง พื้นโล่งประมาณสัก2 เมตร แล้วก็ชั้นบนเนี่ยคือมันจะเป็นแบบมีทั้งห้องมีทั้งระเบียงสินะ แล้วก็ขึ้นไปก้าวแรกเนี่ยคือขนคิงลุกเลยยาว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 เลย บ้านก็ยังงามๆอยู่นะแต่ทำไมมันเป็นบ้านร้าง เขาก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังเนี่ยคือมีคนเสียชีวิต หลายคน ก็เลยบ่มีไผสามารถมาอยู่ได้เหมือนกับโดนผีหลอกผีหยังสินะ ก็เลยอยากย้ายของ ออกจากบ้านหลังนี้คือเอาไปบริจาคให้ที่วัด ก็เขาบ่ได้ขายเด้ในความฝันไม่ได้ขายบ้านไม่ได้ขายข้าวของแต่เขาจะนำข้าวของของแต่ละคนที่ว่าเคยเสียชีวิตไปเนี่ยคือไปถวายให้วัดอย่างน้อยก็ได้บุญอย่างน้อยก็ได้ประโยชน์มากกว่า หลวงพ่อ70แล้วก็นั่งสวดนั่ง หดน้ำมนต์บริเวณตู้บริเวณสั่นทุกอย่างเลยภายในบ้าน มันเป็นบ้านใหญ่เช่นเดียวกัน เราก็เฮ็ดพิธีจังซี่ โดนเติบโดนเติบ แล้วก็เฮ็ดไปเห็นมานะตอนที่ว่าคนไปนิมนต์หลวงพ่อ70นะคือเป็นสองผัวเมีย มีอายุมากพอสมควรนั่นแหละสองผัวเมีย บัดหลวงพ่อ70เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สวดหดน้ำมนต์ให้ แนมไปแนมมา หา สองผัวเมียที่ไปนิมนต์เล่ามาไม่เจอ หลวงพ่อ70ก็งงเลยบัดนี้หรือว่าญาติโยมแล้วปวดท้องแล้วหิวข้าวแล้วไปกินข้าวก่อนบ่คือให้อาตมา หดน้ำอยู่ผู้เดียวบัดนี้ หลวงพ่อ70แล้วก็หดน้ำหดหยังไปมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ เราย่างผ่านไหนเราย่างผ่านแวบไป จนหลวงพ่อ70แบบย่าง ถอยออกมาถอยหลังออกมาเพื่อที่จะดูว่าอะไรแวบๆสุดท้าย แล้วขนคิงลุกเลย สุดท้าย ขนคิงลุก เราก็บอกว่าเราก็แปลกใจ อยู่ในรูปนี่มันคล้ายๆ ผู้ใดเนาะเหมือนที่เฮาเห็นอยู่ว่าเราคิดประมาณนั้น แล้วก็บ่ได้เอะใจหยังอีกแล้วก็หดไปหดมาแล้วก็ ของใจอีก จนได้เดินวนกลับมาดูรูปอีกรอบหนึ่ง เราก็เลยแบบจนขนคิงลุกเลย เพราะว่าคนที่ว่าไปนิมนต์ หลวงพ่อ70ผัวเมียนั่น คือคนเดียวกันที่ว่าอยู่ในรูป มันเลย เรายิงขนลุกยาว ก้าวขาแทบจะบ่ออก เราก็ได้แค่ตั้งจิตอธิษฐานแบบว่าให้เขาไปดีเด้อประมาณนั้นครับ เราบอกแล้วก็หดน้ำมนต์ไปต่อ จนสุดท้ายเราก็ พยายามจะถอยลงมาให้มัน ลงมาจากบ้าน แต่เลขที่บ้านนี่คือมันเป็นลักษณะเหมือนกับ ไอ้ ตัวเลขไทย เขียน อยู่หน้าบ้านเพราะว่าบ้านเป็นบ้านเรือนไทยอยู่แล้วเขาเขียนไอ้ ตัวเลขที่ว่าหลวงพ่อ70เห็นน่ะคือบ้านเลขที่คือเลข348 348นี่คือเลขที่บ้าน แต่เราบอกว่า ให้ซื้อเพื่อเลยคือ948กับ648บ่ฮู้ว่าเป็นเลขหยังแต่หลวงพ่อ70แล้วว่าซื้อเลย348อ่ะตัวเดียวเม็ดเดียวบ้านเลขที่ แต่ถ้าอยากลองเล่นลองเบิ่ง948หรือ648ก็ได้16 เมษายน68ความฝันเราฝันบ่ยาวดอกฝันสั้นๆครับแต่ว่าผมอธิบายให้ทุกคนได้พอเข้าใจ เพื่อตัวเลขมันจะมาอีก ก็ถือว่าเป็นเลขไม่หลายหางเนาะถ้าหากว่าเฮาบ่ได้มักเลขหลายหางเฮาก็ซื้อตัวเดียว348หรือ948หรือ648ก็ได้ ตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับเนาะลองพิจารณาเบิ่งก็ได้เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเลขเนี่ยมันมีโอกาสมาหมดทุกตัวแต่บ่ฮู้ว่ามันสิมา เลขใดเท่านั้นเอง คือหลวงพ่อเยซูแล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่ายุติในการเซาเหรียญเซาตุ่มแล้วสิ กลับมาอีกบ่ผมก็บอกว่า ก็มีโอกาสกลับมาก็มีโอกาสจะกลับมาอยู่ครับเพียงแต่ว่าผมจะขอยุติ เช่าเหรียญเช่าตุ้มนี่คือจนถึงสิ้นเดือน ทุกคนก็ยังมีโอกาสทักมาสอบถามได้ครับ จากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนทักมาสอบถามได้อยู่ แต่ตลอดเดือนหน้านะคือผมจะขอพักจะขอยุติไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า อยากเสริมดวงเสริมอิหยังเจ้าของให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าหลายๆคนที่ว่าเพิ่นได้ไปแล้วเพิ่นได้โชคหลาย หลายคนหลายเคสมากๆ ผมก็เลยอยากจะให้ ทุกคนแบบ มีโชคเหมือนกันกับหลายๆคนที่ว่าเพิ่นได้โชคใช่ไหม มื้อนี้ หลวงพ่อ70แล้วก็บอกว่าจังใดก็ อย่าลืมเด้อว่าซั่นเราก็สั่งเหรียญสั่งตุ่มให้ญาติโยมเนี่ยก็หลายเช่นเดียวกัน แต่ว่ามื้อนี้เราก็บอกว่าโอ้เสียดายเนาะถ้าหากว่ากบนาบ่ได้เฮ็ดแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เราก็ บอกญาติโยมไปแล้วครับ บอกญาติโยมไปหลายเติบ เขาก็ทักมาหาผม จำนวนหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางเทื่อครับ ปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเราไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้เฮาก็บ่สามารถอธิบายเป็นคำเว้าให้ทุกคนเห็นภาพได้ อย่างน้อยก็ ถ้าได้เจอกับตัวเองครับ ผมคิดว่าคนนั้น อาจจะมีโชคของตัวเองก็ได้ ก็รอเบิ่งนะครับเนาะตัวเลขก็บ่มีอะไรครับบ้านเลขที่คือ348แต่ว่าหลวงพ่อ70คือว่าไปซื้อบ้าง อาจจะเป็น948หรือ648ก็ได้ ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อ70หลายๆครับ และก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟัง ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีมันหมานทุกท่านครับผม